ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ โยตามเหรอ
ขอเสียงคนมักหมอลำหน่อยเร็วครู หมอลำเสียงแคนแอน อรดี วันนี้ขอควงน้องชายสุดหล่อ ดีกรีพระเอกหน้าใหม่ อาร์ท อรรถชัย มาเคลียร์ประเด็นดราม่าหลังเจอชาวเน็ตวิจารณ์ใช้เส้นดันน้องชายเข้าวงการหมอลำวายตายแล้วพร้อมเปิดความสัมพันธ์ฉันพี่น้อง ที่งานนี้สาวแอนบอกเลยว่าเคยงอนน้องชายถึงขั้นไม่คุยกันนานเกือบปีจ้า oh my god พร้อมอัปเดตชีวิตหลังแต่งงานกับพระเอกหมอลำสุดหล่อบอย ศิริชัย พร้อมบอกอีกว่าเตรียมพบหมอปรึกษาเรื่องทายาทแล้วนะจ๊ะ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนั้น ไปถามทั้งคู่กันเลยดีกว่า ขอต้อนรับพี่น้องหมอลำเสียงแคนแอน อรดี และอาร์ท อรรถชัย
คุยแซ่บ Show ยินดีต้อนรับแอนและอาร์ตสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ขอบคุณ
ะ
ะ
ให้เกียรติกับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุยแซ่บ Show นะ
โอ้
เอาถามพี่สาวก่อน
ค่ะ
ตอนนี้น้องเนี่ยเป็นนักร้องหมอลำเต็มตัวใช้คำว่าเต็มตัวได้ไหม
โอ้ ก็ ก็น่าจะได้แล้วค่ะ <chuckles>
ภูมิใจขนาดไหน
อ๋อ ภูมิใจค่ะ ภูมิใจเพราะว่าแอนไม่ได้คิดว่าน้องจะมาในแนวแบบด้านการร้องเลย เพราะปกติแล้วเขาเล่นดนตรีมาก่อน
อืม
เออ
เขาเป็นนักดนตรีก็คือเล่นเครื่องเป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เล่นเครื่องเป่าแล้วอยู่ดีทำไมมาร้องเพลงได้มาเป็นพระเอกลิหมอลำนี่ไม่ง่ายนะ
อืม
พระเอกหมอลำนี่ยากนะ
เออ
ยาก ยากมากครับ
ไม่ละแล้วแล้วอาร์ตไปเรียนรู้มาจากไหนว่าโอเคพี่ร้องอยู่แล้ว
แล้ว อืม
เราเป็นนักดนตรีแล้วเรารู้ได้ไงตัวเองว่าเราจะสามารถเป็นพระเอกหมอลำได้
ตอนแรกก็ยังไม่มั่นใจครับพี่แต่แต่ก็มันก็ต้องพยายามฝึก
อืม
ฝึกไปเรื่อย ๆ ครับ
คือเราไปแอบร้องเองในส้วมในห้องน้ำเวลาไม่พี่อยากรู้มันไปแบบเวลาอาบน้ำแล้วฝึกร้องเองป่ะหรือเรามีครูที่สอนเราโดยที่ไม่บอกพี่สาว
ก็ส่วนมากก็จะเป็นในห้องน้ำ อย่างเงี้ยครับเวลาเข้า
นั่นไง
อืม
ห้องน้ำ ใช่ครับ
เนาะปกติเป็นอย่างนั้นแหละ แล้วก็จริงๆการเป็นพระเอกหมอลำอะมันต้องฝึก ฝึกอย่างที่บอกก็คือฝึกด้วยตัวเองอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่ง่ายนะที่จะมาเป็นพระเอกเข้าใจป่ะ คือในวงหมอลำอะมันมีหลายหลายตัวหลายละครหลายหลายตัวละคร
ใช่ค่ะ อืม
แต่เราขึ้นมาเป็นพระเอกนี่คือแบบมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอะมันต้องผ่านอะไรกว่าจะมาเป็นพระเอกตรงนี้ได้บ้างครับ
ค่ะ อืม
อืม ก็ ถ้าถามว่าเป็น เป็นพระเอกแบบเต็มตัวหรือยัง มันก็ขึ้นมาในระดับหนึ่ง
อืม
แต่ยังไม่ถึงขั้นถึงแบบเป็นพระเอกที่แบบ
พระเอก
อ
ตัว
ตัว
อันนี้อันนี้ถือว่า
ตัว
ืม
ชูโรงอะไรเงี้ย
หลัก
เป็นก้าวแรกก็คือแบบเหมือนแบบเดินตามก่อน
อา
อ่า ค่อยเป็น เป็นหมอลำฝึกก่อน หมอลำฝึกหัดไป
ค่ะ
ใช่
ก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อตอนตอนนี้เป็นฝึกหัดอยู่
ใช
ใช่ครั่บ
อาร์ตพี่ถามได้ไหมกระแสพี่รู้มันต้องมีทั้งบวกแล้วก็มีลบด้วยเอาบวกก่อนเขาชมเราว่าไงบ้าง
อืม
ก็ ส่วนมากก็จะเป็นแบบให้กำลังใจมากกว่าครับ ถ้าเป็น จะเป็นกระแสก็จะเป็นการให้กำลังใจแบบตั้งใจฝึกฝนไปเรื่อย
อืม
ๆ นะ เป็นกำลังใจให้อะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืม เรามีแม่ยกมาคอยคอยสนับสนุน
ใช่
แล้ว
อืม
ครับ
ลบล่ะ
เรื่องลบก็
เห็นเอาเห็นไหมเอาเห็นคอมเมนต์ไหม
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ใส่ใจมากกว่าครับ
ถามจริงๆเหรอ
โอ
ใช่ครับ
้
แต่หลายคนก็บอกว่ามีเส้นหรือเปล่า
ไม่
เหมือนแบบจะเข้ามาเป็นพระเอกหมอลำมันไม่ง่ายนะ
อืม
ใช้เส้นพี่สาวเราหรือเปล่าอย่างงี้
ก็ถ้าเป็นคำถามนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับพี่ เพราะว่า
อืมอืม
ก็เป็นพี่สาวแล้วก็น้องชายครับก็จะมีแบบผลักดันให้กันนิดหน่อย
เออ ครับ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับเราฝึกฝนตัวเรา
ด้วย
อืม
ด้วยใช่ครับ
ด้วยแล้วก็คนจะชอบหรือเปล่า
แล้ว แล้วอาร์ตตอบคอมเมนต์แบบนี้ยังไงสมมติเราเห็นในออนไลน์อย่างเงี้ยอ๋อใช้เส้นพี่สาวนี่หว่าพี่สาวดังอยู่แล้วอ่ะเราตอบไหมหรือเราไม่ตอบ
ไม่ตอบครับ
ไม่ตอบเลยเหรอ
ไม่ตอบเลย
ศูนย์เลย
สู้เลยครับ
แล้วเราดูไหมเราดูคอมเมนต์ไหม
ก็ดูครับ แต่เราก็ฝึก เราตั้งใจฝึกไปในแนวทางของเราดีกว่า
อืม
คือพยายามทำให้เห็น
อย่างเงี้ย ใช่ครับ
พี่สาวล่ะ
อ๋อ ค่ะ
เห็นคอมเมนต์ที่เขาเขียนหาน้องไหม
เห็น
นี่ไงแล้วพี่สาวตอบโต้ไหม
ไม่ได้ตอบค่ะคือคือแอนแอนเคารพเป็นการตัดสินใจแล้วก็เคารพในทุกๆอย่างคิดว่าน้องก็คงที่จะพร้อมแล้วแหละที่จะเข้ามาเข้ามาอยู่ตรงตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆ
อืม
support เขา
อืม
อยู่ข้างหลังดีกว่าถ้ามีอะไรก็ปรึกษาได้แต่ว่าถามว่าแอนเห็นคอมเมนต์ไหมแอนเห็นหลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยเสียงมันยังไม่เหมาะสมยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องมาเป็นพระเอกหรือต้องมาใส่ชุดเพชรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
เราก็คิดว่าเออคนเราอะถ้าถ้ามันไม่เริ่มจากการฝึกฝนมันก็ไม่มีทางเป็นเป็นมืออาชีพได้
ถูก
เพราะฉะนั้นหนูเหมือนกันหนูก็ไม่ได้เก่งมาตั้งแต่แรกแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเมื่อเราได้รับโอกาสแล้วเราจะทำให้
ถูก
อืม
มันเต็มที่หรือเปล่า
อืม
ตอนนี้อาร์ตเป็นใช้คำว่าพระเอกนานเท่าไหร่ละ
<laughs> โอ้ยัง
ก็ ยัง
<laughs> ยังไม่นาน
อ่ะเกือบเกือบพระเอกอ่ะนานเท่าไหร่ละ
ยัง เกือบ ก็ตั้งแต่เปิดฤดูกาลนะครับ ก็จะประมาณเจ็ดเจ็ดแปดเดือนประมาณนี้ครับ
กี่เดือน
แปดเดือนอ่ะอย่าเพิ่งตอบนะพี่สาว
ครับ
ค่ะ
แปดเดือนที่น้องโชว์บนเวทีเต็มสิบให้เท่าไหร่
เต็มสิบยังได้หกอยู่ตอนเนี้ยสำหรับหนูนะ
เฮ้ย
<laughs> สำหรับเรา
เฮ้ย
หนูเป็นคนที่คือคือเอาง่ายๆหนูถามว่าให้กำลังใจไหมเราให้กำลังใจแต่ว่าเราอยากให้เขาฝึกฝน
ค่ะ
ให้มันแบบให้มันได้ให้สมกับที่ว่าโอเคมันมันได้มาตรฐานของการเป็นหมอลำของเขาแล้วอะไรเงี้ยเราก็อยากให้เขามีการพัฒนาดีๆถามว่าเราเราเราให้กำลังใจเขาไหมให้กำลังใจเต็มที่
อืม ใจ
อืม
ในเมื่อตัดสินใจมาแล้ว
แต่ว่าขาดอีกสี่นะหกเต็มสิบขาดอีกสี่อีกสี่คืออาร์ตขาดอะไร
ค่ะ ก็ยังความพร้อมเรื่องบุคลิกเรื่องการอ่าศิลป์การแสดงอ่าเหมือนกับการออกท่ารำหรือแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องเสียง
เออเพราะจริงคือจริงๆอ่ะมันรวมกันหมดมันต้องฝึกมันไม่ใช่ว่าใครก็ขึ้นไปทำได้
ใช่ใช่ ใช่มันต้องฝึก
อ่ะเข้าใจมัน
นะ
ใช่ใช่
ต้องใช้ประสบการณ์
เออ ใช
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่สาวให้หกเต็มสิบอาร์ตให้ตัวเองเท่าไหร่
่
ผมยังให้สี่เองครับ
<laughs> โถโถลูก
บ้า เป็นพระเอกแล้วเนี่ยนะให้สี่เองเหรอแล้วที่ขาดอีกหกคืออะไร
ก็เหมือนเหมือนที่พี่แอนเล่าเลยครับก็คือเรื่องจะเน้นๆส่วนมากจะเน้นๆเรื่องเสียงนะครับเสียงคือไม่ได้เลย
อืม
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ฝึกมาตั้งแต่เริ่มต้นครับ
เข้าใจเราเป็นนักดนตรีอืม
เพราะว่าใช่ครับเป็นนักดนตรีมาก่อน
อ้าวแต่ว่าคะ
เบนพี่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 ต้องขอโทษนะพี่อยากจะรู้ถ้าถ้าอาร์ตบอกว่าในเรื่องเสียงสมมุติแม่ยกดูอยู่ตอนนี้แล้วพี่รู้เลยว่าดูอยู่นะคุยแซ่บ Show เขาดูอยู่แล้วล่ะอยากจะอ้อนแม่ยกยังไงขอร้องให้พี่ฟังนิดได้ไหม
<laughs>
โอ้โหเอาแล้ว
<laughs>
เอ้าพี่อยากเอานี่คือพระเอกเพราะฉะนั้นถ้าจะอ้อนแม่ยกต้องทำได้
ยาก
เออ
ใช่ไหมแอนใช่ไหมเขาต้องทำได้เอา
โอ้
ได้ไหม
สั้นๆสั้นๆสั้นๆ
เอาสักท่อนเพลง
เอาเพลงเอาเพลงเหรอครับ
ได้
นี่เพลงนั่งใส่แว่นตาอยู่นี่ไง
<laughs>
พี่บอย
<laughs> กล้องนี้เลยนะกล้องสองกล้องสี่เอาเลยอ้อนแม่ยกเลย
ตอบอ้ายแน่เว้าจักคำแน่ล่ะอ้ายฮักเจ้าส่ำฟ้าแต่น้องฮักอ้ายส่ำใด
โอ้
อืมอะไรประมาณนี้
ย โถ นี่ไม่อยากจะพูดเขาให้คะแนนเต็งสี่พี่สาวให้คะแนนหกแต่ขอโทษนะคะเวลาแม่ยกเขาเปย์ทีเนี่ยคือนึงเป็นแสนๆนะคะคุณคะอ่ะ
มากกว่าพวกเราเป็นเดือนเลยเหรอ
เอาจริงนี่เอาคืนเอาเขาได้เป็นแสนๆนะพี่เอาใช่ไหมนี่พี่พูดถูกใช่ไหม
จริงเหรออาร์ต
ใช่ครับ
เขาไม่ได้มาจากแค่เมืองไทยต่างชาติก็ชอบเขา
อาร์ตมีมีแม่ยกให้เป็นแสนต่อคืนเลยเหรอ
ก็จะเป็นจะเป็นรวบรวมรวมยอดมากกว่าครับ
เออ
อืม
แต่เป็นบ้านฮักของเราไงครับบ้านฮักอาร์ต
อ๋อชื่อบ้านฮัก
ใช่ครับ
โอ้ย
เป็นกลุ่ม
อาร์ต
ในกลุ่ม
อาร์ตอาร์ตแกรับรับลูกศิษย์ไหม
<laughs> ไม่ทันแล้ว
จริงเหรอ
เราไม่ทันแล้ว
เอาเรียกเป็นพ่อก็ได้นะ
โอ้ยไม่ทันแล้ว
อันนี้นี่นี่นี่ดูรูปดู
ต้องใช้เวลา
นี่ดูรูปทำโอ้โห
ดูดิโอ้โหนั่นคือเงินเหรอนะแม่เจ้าแผงนี้เท่าไหร่เนี่ย
อาร์ตอาร์ตอย่างนี้ตอนกลางคืนใครเป็นคนแกะ
ก็
มีทีมงานป่ะ
มีพี่เลี้ยงมีพี่เลี้ยง
มีพี่เลี้ยงครับ
นั่งนั่งแงะแงะออกทีละอันเนี่ยนะ
ใช่
เขาบ่นไหม
ใช่ครับ ก็ก็ต้องแบ่งครับเขาจะได้ไม่
ฮะหรือหรือให้ทิป
เออ
บ่นครับ
อ่ะหรือให้ทิป
เออ
ให้ทิปครับ <chuckles>
อ๋อมีให้ทิปครับ
ช่วยกัน
ว่าเป็นคิดดูแบบต้องนั่งแงะทีละอันทีละใบทีละใบอ่ะ
ขาดก็ไม่ได้นะเงินนะ
เออ
ใช่
ต้องดูแลอย่างดีเลยนะอ่ะต้องบอกว่าตอนนี้นะคะเห็นรักกันแบบนี้อยู่คนละวงนะสองคนเนี้ยเขาเคยอยู่กันคนละวง
อืม
แล้วเขาเรียกว่าทำให้พี่สาวว่างอนน้องชาย
อืม
ว่าทำไมถึงไม่มาอยู่วงเดียวกันอันนี้เราต้องให้ใครตอบเนี่ย
เออพี่สาวตอนนั้นงอนทำไมครับ
ถามใครตอบ
ไม่คุยกันเป็นปีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ คือมันมันเป็นความรู้สึกแอนมากกว่าแอนเนี่ยรู้สึกว่าเอ่อเหมือนเราเรามีหลักมีฐานแล้วเนี่ยเราก็อยากจะให้น้องเราเนี่ยมาอยู่กับเราด้วย
อืม เออแล้ว
เหมือนพยายามชวนเขาตลอด แต่ว่าเขาก็แบบอุ๊ยยังอาร์ตยังไม่พร้อมยังไม่อยากอยู่ขอให้อาร์ตแบบไปอยู่วงอื่นก่อนได้ไหมหรือ
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแบบไม่อยากมาอยู่ใกล้กันหรออะไรเงี้ยมันมันก็เลยทำให้เรารู้สึกงอน
เออ เออ
ใช่ค่ะ
อ๋อตอนตอนนั้นนึกว่าเราเราไม่ดีพอหรือเปล่า
คือเราอะอยากอยากดูแลน้อง
เราไม่เก่งพอเหรอเออ
เออ
อยากอยู่ใกล้ๆกันเพราะว่า อ่าเราเราเคยได้อยู่ใช้ชีวิตด้วยกันตั้งแต่ช่วงเด็กเด็กมากอะค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมาพอแอนเริ่มสิบอายุสิบสาม สิบสี่คือแอนออกจากบ้านเริ่มที่จะแบบร้องเพลงแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ไม่ได้อยู่กับเขาเลย
ทำงาน อืม
จนมาถึงตอนที่ประมาณสักยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอะก็ก็ได้มีโอกาสมาอยู่ด้วยกันแค่ปีสองปีแล้วก็ห่างกันมายาวจนจนเนี่ยค่ะช่วงหลังๆใช่
เพิ่งจะมา อ๋อ เราก็เลยอยากอยู่ด้วยกัน
อยากอยู่
เคยถามเขาไหมว่าทำไมถึงไม่อยากมาอยู่วงเดียวกัน ถามแอนก่อนนะถามแอนก่อน
ไม่เคย ไม่ไม่เคย
ไม่เคยถามครั้งแรกในคุยแซ่บshow เลยนะ
อ
<laughs> ไม่
อาร์ต
ืม
เคย
ทำไมตอนนั้นถึงไม่อยากอยู่กับพี่
อืม ก็เคย เคยอยู่ครับ ตอนที่พี่แอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วทีนี้คือมันต้องแยกกันน่ะครับ คืออยู่ด้วยกันไปสักพักหนึ่งเหมือนมันแบบเหมือนลิ้นกับฟันมันก็ต้องแยกกัน <chuckles>
อ๋อมันเหมือนเหมือน
คืออะไรอ่ะคือเราเราอยู่วงเดียวกันเราทะเลาะกันเหรอ
มันไม่เชิงทะเลาะครับ แต่ด้วยแบบภาระหน้าที่พี่แอนก็ต้องแบบเดินทางแบบ หรือต้องย้าย ย้ายวงย้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
เราก็แบบ อืม ถ้าเกิดแบบบางทีเราไปอยู่ด้วยกันแล้วมันต้องย้าย ย้ายที่บ่อย อะไรอย่างเงี้ย งั้นเราก็แบบลอง ลองเดินคนละทาง ลองแยกกันไปแบบหาประสบการณ์ ผมก็อยากหา
อืม
อ๋อคือตอนนั้นเราเลือกเอง
ประสบการณ์ด้วย ใช่
เราเลือกเองว่าเราอยากจะแยกกับพี่เลยทำให้พี่น้อยใจแล้วใช้เวลานานไหมที่พี่น้องกลับมาคุยกันอีก
นานค่ะ คือถ้าแอนจะเป็นคนที่ถ้าแอนรู้สึกแบบงอนหรือน้อยใจแอนจะเงียบเลย
อืม
จะไม่คุยจะไม่ทักหาจะไม่กดไลค์อะไรใดๆทั้งสิ้นมันเหมือนกับเรารักเขาแหละแต่เราเราเราก็เข้าใจในเหตุผลเขาแต่มันเหมือนกับว่าอีกใจหนึ่งก็ก็คืออยากให้เขาเข้าใจว่าเราแบบเราห่างกันมานานแล้ว
อืม อื
อืม
เราอยากอยู่กับเขา
ม
อืมคิดถึง
อะไรอย่างเงี้ย
อยากดูแลเขาอยากดูแล
พี่สาวเขาก็รักน้องเขาอยากจะดูแลน้องอีน้องก็อยากจะขอตัวเองเก่งก่อนอ่ะจริงป่ะจริง
เออ
ใช่ใช่
ป่ะแล้วตอนนั้นใครง้อใคร
จริง
มันมันมีเหตุการณ์ที่เอ่อถ้าอย่างวันเกิดหนูเขาก็จะมาเป็นประจำของเขาอยู่แล้ว
อ
อืม
เขาก็จะมา Happy Birthday นะพี่แอนอะไรเงี้ยคือเขาจะสม่ำเสมอ
า ค่ะ
ในในเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว
ค่ะ เขาก็มา
ก็หรือว่าวันเกิดคุณยายวันเกิดคุณแม่หรืออะไรเงี้ยค่ะเราก็จะมีโอกาสได้เจอกันคุณพ่อด้วยอะไรเงี้ยใช่
อ๋อ ก็ได้เจอกัน แต่ตอนเนี้ย เมื่อกี้ที่เราพูดนี่คือไม่ได้อยู่วงเดียวกันนะ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้มีข่าวดีจะมาบอกคุณผู้ชมด้วย
<laughs> มีข่าวดี
อ้าว อะไรอยู่แล้วเหรอ
ก็ปีนี้คือหมอลำเนี่ยเขาจะมีฤดูกาลของเขาก็คือในช่วงนี้จะเป็นปิดฤดูกาลแล้ว
ค่ะ อา
พักช่วงหน้าฝนสามเดือน
ค่ะ
ก็ช่วงประมาณปลายเดือนกันยาก็จะเริ่มเปิดฤดูกาลก็คือเป็นเริ่มต้นของฤดูกาลใหม่
อืม
ค่ะ
ซึ่งที่จะถึงเนี่ยก็คืออ่ะก็มาอยู่ด้วยกันแล้ว
อา
ว้า
อาร์ตและแอนอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะต้องถามอาร์ตด้วยความที่เรามุ่งมั่นเราจะต้องแยกกับพี่สาวต้องแยกกันเก่งให้ได้อะไรทำให้มาอยู่วงเดียวกันได้
เย้
อืมก็คือแบบ พอพี่แอนมีครอบครัวแล้ว ทีนี้พอมันเป็นวงมันก็เป็นธุรกิจเหมือนคล้ายๆเป็นธุรกิจของตัวเองแล้ว
อืม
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 ทีนี้พี่ก็บอกว่างั้นก็มาช่วยกันดูแลเถอะ
อืม
อืม
ประมาณนี้ครับ
แล้วขอโทษนะแล้ววงหมอลำเราชื่อวง
อ่า
หมอลำใจเกินร้อยค่ะเป็นวงของพี่บอยเป็นวงของแฟนใช่
อ่าโอเค
ค่ะ
แต่ตอนนี้ยังให้น้องหกเต็มสิบอยู่เลย <laughs> แล้วอย่างนี้เราต้องเราต้องลงไปเทรนน้องเองไหมเราต้อง ให้เขาฝึกร้องให้เราฟังเองไหม
เราแนะนำได้แล้วเราก็จะช่วยช่วยเขาด้วย
อืม
แล้วก็ให้เขา ค้นคว้าหาฝึกวิธีฝึกของตัวเองด้วย
อืม
แล้วก็อาศัยกับอ่าพี่ๆน้องๆที่เขามีประสบการณ์อยู่ที่วงเนี้ยค่ะช่วยกันเหมือนอย่างพี่บอยก็ก็ช่วยได้เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
เออ
ใช่
คราวนี้เราก็จะได้เห็นอะไรที่
ก็ก็ฝึก
เต็มที่อ่ะแล้วก็เชื่อว่าน้องจะพัฒนาดีขึ้นดีขึ้นเพราะว่าพี่เขาจะต้องจี้น้องสุดๆไป
อืม
เบน
เลยอ่ะ
<chuckles>
เบนอยากถามคำถามนอกสคริปต์ไหม
ว่า
เมื่อกี้พี่สาวให้น้องชายหกเต็มสิบใช่ไหม
ค่ะ
อาร์ตให้พี่แอนเต็มสิบเท่าไหร่
โอ้
สำสำหรับผมนะครับ
นอกสคริปต์เลยนะอันนี้ไม่มีในสคริปต์
สำหรับผมก็คือ พี่แอนคือสิบเต็มสิบเลย
โอ้
โห
ใช่
ยอยู่เป็น
เป็นไงเห็นไหมล่ะ <laughs>
ไม่เพราะเพราะเขาเป็นคนที่เก่งสำหรับเรา
เหรอ
เออ
เขาเป็นคนที่เก่งมากแม้กระทั่งการแสดงเรื่องร้องเพลงทุกอย่างเขาคือที่สุดสำหรับเราแล้ว
อ่ะเมื่อกี้เราให้อาร์ตร้องอ้อน อ้อนทางบ้านแล้วใช่ไหม
คุณผู้ชมค่ะ
พี่แอน
<chuckles>
พี่ไม่เคยฟังแอนร้องเพลง
เหรอคะ
แล้วอาร์ตบอกว่าเก่งขนาดเนี้ยอ้อนทางบ้านหน่อยสิ
คนรอแนวมันทอละนออาย นออายหรือทั้งใจอายเหินห่างสั่งมาป่าปล่อยห่าง ปล่อยห่างให้นั่งเศร้าดอกหัวใจ
โอ้
ว้าว
พี่ให้สิบเต็มสิบจ้ะเก่งชิบเป่งเลย
โอ้รับสมัครพ่อยกนะคะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เห็นไหมว่า หมอวิธีร้องของหมอลำอ่ะเขาจะไม่เหมือนร้องลูก
อืม
เออ
ทุ่งนะ
อืม
วิธีร้องเขาจะเสียงการออกเสียงเขาจะไม่เหมือนคนคนละ
ใช่
ค่ะ
แบบเลย
ไม่ตอนแรกเมื่อกี้ฟังอาร์ตก็คิดว่าเฮ้ยเขาก็ร้องดีดีว่ะทำไมแอนให้สิบให้หกเต็มสิบอ๋อแต่พอมาฟังแอนแล้วอ๋อโอเค
อืม
แกเอาหกเต็มสิบ
<laughs> คนละแบบเลย
คนละแบบ
อันนี้เรามาพูดเรื่องครอบครัวกันบ้างดีกว่าเนาะต้องบอกว่ามีเรื่องหนึ่งนะคะที่พี่แอนยังติดใจอยู่ยังมีความรู้สึกผิดอยู่ในใจลึกๆกับน้องอาร์ตซึ่งไม่เคยพูดกันเลยเหรอวันนี้จะมา
อ่ะได้
พูดในรายการเราพูดได้ใช่ปะนี่เรื่องส่วนตัวแบบลึกมากๆเลยอะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อะไรคาใจอยู่แอน
คือเรื่องที่คาใจเหมือนเหมือนอย่างที่แอนบอกคือเราห่างกันมาตลอดแต่มันมีช่วงหนึ่งที่เราที่เราอยู่ด้วยกันแล้วเราแอนรู้สึกว่าแอนสงสารเขาที่เขาต้องมาคอยดูแลเราคอยคือเล่นดนตรีอยู่แล้ว
อืม
อยู่ที่วงอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มาขับรถให้เราแล้วก็มาดูแลเราแบบ
อืม
อายุเท่าไหร่ตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นแอนยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอ่ะ อาร์ตก็น่าจะประมาณสิบ
สิบแปดสิบเก้า
สิบแปดสิบเก้า
อืมก็ต้องดูแลพี
ใช่แล้วคือแบบมันมันมีหลายๆเหตุการณ์ที่มันทำให้เรารู้สึกว่า
่
คือ เราเราสู้กันมาก
อืม
อืม
สองพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบคือฝนตกแรงมากแล้วฟ้าแบบฟ้าเปรี้ยงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีที่หลบฝนแบบได้แอบไปไปหลบในบ้านของของใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมอืม
มันก็มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบเราสงสารเขาเนาะที่ที่คือเขาน่าจะมีชีวิตที่ดีเขาน่าจะไปได้ได้เรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็เลือกที่จะแบบว่าอ่ะโอเคมามาเป็นหมอลำกับเรามาอยู่กับเราอะไร
อืม
อ๋อ
อย่างเงี้ย
มันดูแลพี่
แต่ถ้าถ้าถ้าณตอนนั้นถ้าเขาตัดสินใจที่จะเรียนต่อแอนก็แบบเต็มที่นะแอนจะส่งเขาเรียนเอง
งั้นแสดงว่าตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราลากเขามาลำบากด้วย
ใช่
อาร์ตรู้สึกลำบากไหมตอนนั้น
ถามว่า
หรือทำเพื่อพี่สาวไม่รู้สึกอยู่แล้ว
ถามว่าลำบากไหม ในความคิดของเรามัน มันสนุกมากกว่าครับเพราะเราแบบ
อืม
อืม
เรา เราได้ทำสิ่งที่เรารัก แล้วก็เรามีรายได้ด้วย
อืม
ครับ
อืม
อืมอ้าว
ไม่ไม่โกรธพี่สาว
ไม่ ไม่ครับ
ไม่หงุดหงิดเลยไม่ไม่รู้สึกว่าเราเหนื่อยกับชีวิตไลฟ์สไตล์ของพี่สาว
ไม่ครับ คือแบบรู้สึกดีด้วยซ้ำ เพราะว่าเรา เรามีรายได้ เราเริ่มแบบทำงาน
อืม
หาเงินแบบเรารู้จักวิธีเอาตัวรอด
อืม
อืม
ในสถานการณ์ต่าง ๆที่เรา
อืม
อืม
ที่เราต้องเจอ เพราะว่าเรา เราแบบเราสู้มาตั้งแต่เด็ก อย่าง
อืม
อืม
งี้ครับ
อ้าวแอนจากเรื่องที่ไม่เคยคุยตั้งแต่เด็กพอวันนี้ได้ฟังอาร์ตพูดอย่างเงี้ยดีขึ้นไหม
ดีใจ <chuckles> ใช่ค่ะ
เนาะ
หันไปบอกอะไรกับน้องหน่อยได้ไหม?
ก็ขอบคุณที่แบบคืออ่าตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่แยกกันอะค่ะคือทุกทุกอย่างเนี่ยมันจะตกที่แอน
อืม
แอนก็จะคอยดูแลเขาแต่คือคือบางทีอะเราเองก็ต้องเอาตัวเราให้รอดก่อนเพื่อที่จะแบบได้ดูแลเขาแต่มันมันเป็นระยะเวลาที่ห่างกันนานมากอะค่ะกว่าที่แอนจะแบบประสบความสำเร็จแล้วแอนแบบมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วแล้วแล้วณตอนเนี้ยคือแบบโอเคมันทุกอย่างมันดีขึ้นแอนก็อยากให้เขามาอยู่ด้วยแล้วก็
อืม
อืมๆ
พอได้ยินมาอย่างงี้ก็คือแบบเออเข้าใจมากขึ้นเพราะไม่ค่อยได้คุยกันเลยเพราะแอนก็ทำงานตลอดเขาเองก็มีเส้นทางของเขาอะไรเงี้ย
อืม
อืม
พอพอมาได้ได้ยินเขาพูดอย่างงี้ก็คือดีใจดีใจที่ที่ที่ความคิดเขาตรงกับเรา
อืม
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 อาร์ตอยากบอกอะไรพี่สาว
ก็ ขอบคุณครับ คือขอบคุณ ไม่ ไม่ได้เรียนไม่ ไม่เป็นไร เราสามารถเรียนย้อนหลังได้
อืม ค่ะ
แต่ประสบการณ์เรา เรามีเงินมากข แค่ไหนเราก็ซื้อไม่ได้
อืม
อืม
แล้วก็ ก็รัก รักพี่สาวคนนี้มาก
เออ <chuckles>
เป็น เป็นห่วงมาก <chuckles>
เบนซ์จะจะไปร้องไห้ตามแขกเราทำไม
<laughs> ไม่นั่งอยู่แล้วก็อิน แล้วก็คือแค่รู้สึกว่าดีใจที่เขาได้พูดกันเพราะบางครั้งอะมันเป็นความรู้สึกที่อยู่ในใจ
ใช่
ค่ะ
เราอาจจะคิดอีกอย่าง น้อง
อืมคิดอีก
คิดอีกอย่าง
คิดอีกอย่างหนึ่ง
อย่างใช
ดูดิ
่
มันกลายเป็นน้องไม่ได้รู้สึกว่าเขา เขารู้สึกแย่กับการที่ไม่ได้เรียน หรือเขารู้สึกเหนื่อยที่ต้องตามพี่ เขากลับภูมิใจที่เขาได้ไป ดีพี่ดีใจแทนนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เออเพราะพี่รู้สึกว่าบางบางครั้งการที่ไม่ได้พูดกันเลยมันทำให้ความรู้สึกที่อยู่ในใจอ่ะมันมันไม่โอเคอ่ะ
แต่แอนต้องใช้เวลาของรายการสดของคุยแซ่บ Show อย่างนี้เพื่อเปิดใจกันเลยเหรอทำไมคุยคุยกันที่บ้านไม่ได้เหรอ
ต้องต้องขอบคุณคุยแซ่บ Show ค่ะ เพราะว่า
<laughs>
คือจริงๆ ถ้าถ้าไม่ได้มีโอกาสมาออกกับน้อง แล้วก็ไม่ได้มาคุยกันเรื่องนี้ก็คงก็คงจะอยู่ในใจ
จริงเหรอ
อย่างนั้นแหละ
นี่
ไม่เคย
ใช่
คือที่บ้านไม่คุยกันเหรอ
คุยกันเลย
คือมันมันเหมือนเรื่องมันผ่านมาแล้ว
ไม่เคยไม่เคยคุยกัน
อืม
เราก็เออช่างมันเถอะเดี๋ยวเราเดินหน้ากันต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็ไม่ได้มีอะไรที่จะมานั่งระบายกัน คือแอนก็ก็เป็นคนแสดงออกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
แต่วันนี้น้องได้รู้แล้ว
อืม
ได้รู้ว่าพี่เขาเป็นห่วงเราเนาะ
เป็นห่วงเหมือนกันครับเป็นห่วงเป็นห่วงมากแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่แล้วครับ
สบายแล้วมีสามีแล้ว
เพราะว่า
มีคนดูแลแล้วครับ <laughs>
โอ้ ย
<laughs> มีสามีแล้วไม่ว่า
อ้าว เรายังมีเวลาสัมภาษณ์ไหมหรือว่าต้องเข้าโฆษณาก่อนทีมงานเข้าแล้วเหรอเข้าเอางี้พักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ามาคุยกับพี่น้องคู่นี้น่ารักมากเลยนะเขาบอกล่าสุด
ค่ะ
คุณแอนเนี่ยจริงเหรอ
ค่ะ
ค่ะ
จริงค่ะ
ภรรยาสายเปย์เหรอ
เปย์
<laughs>
ให้เงินสามีกว่าหนึ่งล้านบาทคุณบ้าไปแล้วเหรอผมก็อยากได้บ้างสักครู่ที่คุยแซ่บ
สุดๆ
Show
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ใช้เวลายามบ่ายด้วยกันที่คุยแซ่บ Show ยังคุยกับพี่น้องคู่นี้น่ารักมาก
พูดแต่หนูตื่นตื่นเต้นกับเขามากเลยนะพี่เขาเปย์สามีเป็นล้านน่ะ
ทำไมอ่ะ ครั้งสุดท้ายที่เบนซ์จ่ายให้มิกเท่าไหร่
ประมาณสองร้อยห้าสิบค่าอาหารอะไรสักอย่างนี่แหละ
แอน
ต่อวันใช่ไหมคะ
แอน
ต่อ
ต่อต่อวันค่ะ
แอน จ่ายอะไรให้สามีเป็นล้าน
อ่าก็ในในวันคล้ายวันเกิดค่ะวันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมา
ค่ะ
คือแอนก็รู้สึกว่าคิดไม่ออกว่าจะเอาของขวัญอะไรให้คือเขาก็ค่อนข้างที่จะมีทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบเอ๊ะเราเราเรามอบมาลัยสักหนึ่งล้านดีไหมทำอะไรใหญ่ๆนี
อืมอืม คุณ ฉันเพิ่งเคยเห็นมาลัยหนึ่งล้านบาท
่ ใช่ค่ะ
โอ้นี่คือทำเป็นมาลัยด้วยเหรอโอ้โห
ใช่ค่ะทำเป็นพวงมาลัย
คนทำขยันมาก <laughs> คนทำทำ
ใช่น้องน้องเขาเก่งจริงๆเขาเป็นคนที่ค่อนข้างประณีตทำทำทำอะไรค่อนข้างชำนาญค่ะ
ล้านหนึ่ง สุดยอด
ใช่ก็ก็ก็เลยคิดว่าเอออยากอยากจะให้เป็นของขวัญไว้เอาไว้ให้เขาใช้จ่ายในวงให้ลูกน้องคือมีค่าใช้จ่ายลูกน้อง
เดี๋ยวก่อนนะแอนแอนแอนมอบ
ค่ะ
<coughs> มอบเงินสดให้ให้คุณสามีหนึ่งล้านเลยเหรอ
ค่ะ
ทำ
พี่ขออนุญาตให้แอนเป็นต้นแบบผู้หญิงสมัยใหม่
<laughs>
แล้วมองไปที่กล้องสองแล้วพูดคำว่าคุณโยเกิร์ตด้วยนะบอกว่าวันเกิดพี่สิบหกธันวาอยากพูดอะไรพูดเลย
ค่ะ อ๋อพี่พี่โยเกิร์ตค่ะพี่พีเคฝากหนูมาบอกว่าวันที่สิบหกอะไรนะคะ
สิบหกธันวา
สิบหกธันวา
น่ะน่ะ ไปขอกันเองส่วนตัวไปขอกันเองส่วนตัวนี่
เขา
<laughs>
ขออนุขออนุญาตถามสามีเขาก่อนนี่เขามานั่งอยู่ตรงนี้นี่
เขาไม่ให้เขา อ้าวสามีอยู่
อ๋อคุณบอยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บอสสวัสดีครับ
คุณคะหนึ่งล้านบาทวันนั้นได้รับแล้วรู้สึกยังไงมั่งพี่บอย
อันนี้ก็คือแบบเซอร์ไพรส์จริงๆนะครับ ผมไม่รู้เลย ตอนแรกก็ถึงเราแสดงถึงเช้านะครับ วันนั้นฝนตกตอนกลางคืน
ค่ะ
แสดงถึงแปดโมงก็คิดว่าของใครเนาะบนเวทีก็พระเอกนางเอกลูกน้องก็ยืนเรียงกันเป็นร้อยใช่ไหมฮะ ก็ไม่ได้คิดว่าเป็นของตัวเอง
ค่ะ ของเรา
ก็ เขาก็เรียกผมลงไปรับอ้าวใครจากไหนเนาะเรา
เออ
คือพอเรามีแฟนแล้วก็ก็ไม่น่าจะได้เยอะขนาดนี้อะไรประมาณนี้ปรากฏว่าเป็นเป็นของแฟนตัวเอง
ค่ะค่ะ แฟนเรานี่แหละ
อืม
ครับเซอร์ไพรส์ครับ
คุณบอยครับหนึ่งล้านหนึ่งล้านที่ได้มาเอาไปทำอะไรบ้างครับ
โอ๊ย
หมดแล้วฮะ <laughs>
เฮ้ย
บอยไปซื้ออะไรถามจริงอยากรู้
อ๋อช่วงช่วงนี้ทำหลายอย่างครับทั้งทั้งโรงแรมแล้วก็โครงการหมู่บ้านแล้วก็ใช้ใช้จ่ายในวงในช่วงปิดวงเนี่ยมันต้องเคลียร์ทุกอย่างให้
อ๋อ
เคลียร์เคลียร์ค่าตัวลูก
ให้ลูกน้องกลับบ้านครับ
อ๋อ
น้อง
ชุด
ใช่
ไม่คือไม่ได้ซื้ออะไรส่วนตัวเลยใช่ไหม
ใหญ่
<laughs> ครับครับผม <laughs> แต่จริงๆแล้วเราเราเราดูแลดูแลกันตลอดอยู่แล้วครับ
<laughs> ครับ อ๋อ
น่ารัก
บ้านนี้เขาน่ารักนี่ไม่อยากจะพูดเลยนะ
ครับ
ด้วยความที่น่ารักของพี่บอยเนี่ย ทุกวันนี้นี่สองคนนี้เขาแต่งงานกันแล้วนะ
อืมอืมอืม
คุณแอนยังโดนแฟนคลับแบบ
เอ้า
ยังว่าโดนว่าอยู่เลยอะ
แล้วเขามาว่าทำไมเราแต่งงานแล้วอะ
เออมันมันก็กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วค่ะพี่เบนซ์เพราะว่ามันมันเหมือนกับว่าเราเราจะทำอะไรเขาก็เหมือนจับตามองว่าแบบเอ่อทำไมทำแบบนี้ทำไม่เหมาะสมทำไมทำอย่างนี้ทำไมวันไหนแฟนไม่มาทำไมร้องเพลงนี้อะไรอย่าง
อืม
เอา
เงี้ยคือ
<chuckles>
หนูก็งงเหมือนกันค่ะ
โถ ไม่เป็นไรแต่เราแฮปปี้
แต่เราโอเคเราทำใจได้
ใช่ใช่เดี๋ยวหนูคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกไปแล้วตอนนี้ก็ก็คุยกันกับแฟนตลอดว่าแบบ
เออโอเคโอเค
อีกแล้วพี่
เออ
มาอีกแล้วแต่โดนทั้งสองเลยนะคะใช่
เหรออาร์ตเห็นไหมพี่พี่สาวโดนบ่นเนี่ย
อืม
เคยเคยมีครับมีทักเข้ามาใน Facebook ครับ
แล้วแล้วเขาว่าไง
เขาก็บอกว่าใส่ชุดโป๊ไปนะ
เออ
ทำไมใส่ชุดนี้มันโชว์เรือนร่างเกินไปใช่ประมาณนี้ครับ
อ๋อเหรอ
อืม
ก็แล้วแต่เพราะว่าอันนี้เราพูดยากเพราะว่าจะจะให้ทุกคนชอบเรามันก็มันเป็นไป่ไม่ได้
อืม ใช
เอาอย่างนี้เดี๋ยวให้พี่น้องคู่นี้พักกันสักครู่หนึ่งแล้วท้ายรายการอย่าลืมนะอาร์ตแอนอยากขายอะไรเตรียมจัดให้เต็มที่
ค่ะ ไปพักก่อนอืม
โอ้โห
เดี๋ยวพี่ให้เลยคุยแซ่บโชว์
ได้
ขอบคุณมากนะขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่
เดี๋ยวกลับมาคุยกัน
สุ
ะ
ต่อ
ดท้ายของคุยแซ่บโชว์เบนซ์พี่พี่เพิ่งรู้ว่าคนนี้เขาอยากมีลูก
ค่ะ เขาอยากมี
แล้วแล้วธรรมชาติไม่ได้
จริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
ค่ะ เอ่อแอนทำงานหนักใช่แอนมีคอนเสิร์ตทุกคืนเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ก็ก็คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับการพักผ่อน
อ๋อหมายถึงหมายถึงร่างกายร่างกายรับไม่ไหว
ใช่
แต่เขาเพิ่งแต่งงานสองเดือนเองให้เวลาเขาก่อนไหมล่ะ
อื ม
เอ้าแล้วถ้าเกิดธรรมชาติไม่ได้วิทยาศาสตร์ไหม
ไม่ต้องรีบ
ค่ะก็ก็มีการปรึกษากับกับแฟนเหมือนกันว่าเราน่าจะไปหาหมอไหมเอาแฝดเลยไหมข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเข้าใจจะได้จะได้ท้องทีเดียวจะได้
ใช่ ใช่
เอาอยากอยากได้แฝด
ทำงาน
คือจริงๆอ่ะแฟนอ่ะแอนอยากมีลูกสี่คน
โอ้โห
เขาอยากมี
เขาอยากมีทีมฟุตบอลเหรอครับ
เขาอยากมีพระเอกและนางเอกหมอ่ลำไง
<laughs> ใช เขาอยากเขาเขาสร้างอะไรหลายอย่างไว้ไว้ไว้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้
อืมเข้าใ
อืม
ย
จ
อืมเขาก็เลยแบบอยากให้มีหลายๆคน
อ่ะแล้วเขาบอกไหมอยากได้ผู้ชายผู้หญิง
เออ
ไม่ค่ะแต่ไม่ไม่ได้ติด
อ่ะแล้วแอนอยากได้
หนูก็ไม่ได้ติดเหมือนกันยังไง
ได้
ยัง
ก็ได้
หมดได้หมด
ไงก็ได้นะคุณน้าล่ะคุณน้าคุณน้าอยากอุ้มหลานแบบไหนอ่ะน้าป่ะเขาเรียกน้าป่ะ
คุณน้า ใช่
นะค่ะ
จะเป็นน้าแล้ว
อ่ะน้า น้าอยากอุ้มหลานยังไง
ก็ ชายสองหญิงสองแล้วกันครับ <laughs>
โอ้เขาพร้อมเปย์
อ๋อเหรอ
พร้อมเปย์
เขาบอกมาลัยเขาเนี่ยเขาแบบเขาหาไปให้หลานเขาเลย
โอ๊ยตาย
อื
เดี๋ยวนะ
แล้ว
ม
คุณภรรยาเปย์ให้สามีล้านหนึ่งแล้วตอนนี้คุณน้าจะมาเปย์ให้หลาน
ค่ะ น่าจะน่าจะน่าจะเยอะอยู่
ทำไมครอบครัวนี้โชคดีขนาดนี้
<laughs> บ้านนี้น่ารักอ่ะเนาะเราจะติดตามนะต้องบอกว่าบ้านเนี้ยรอติดตามจริงๆเพราะว่าอาร์ตกำลังจะได้เป็นพระเอกอยู่ในวงของพี่สาวจริงๆแล้ว
<laughs> ค่ะ อืม
หนึ่งคำถามก่อนหมดหมดเวลา
ค่ะ
พี่สาวแต่งแต่งงานแล้วมีแฟนแล้วพร้อมจะมีลูก
ค่ะ อืม
แล้วเราล่ะ
อุ้ย
อืม
โอ้ <chuckles> ตอนนี้กำลังสร้างตัวอยู่ครับ
โอ
หมายถึง้ว่า
ก็กำลังเก็บเงินยังยังไม่คิดยังไม่คิดเรื่องนี้ครับตอนนี้ยัง
พี่สาวอยากเห็นน้องชายมีคู่ไหม
อยากค่ะ
อยากอุ้มหลานน้องชายไหม
อยากสิคะอยากอยาก
อย่าเพิ่งรีบอาร์ตอย่าเพิ่งรีบเราเพิ่งได้ตังค์เราเพิ่งได้ตังค์
<laughs>
เอาเดี๋ยวสิ
จากแม่ยก
เดี๋ยวสิเขากำลังอยากจะมีเบบีกันอยู่ไอ้นี่ก็
เออ
<laughs> ทางนู้นนะอยากมีเบบีแต่ทางเนี้ยอย่าเพิ่งมี
เผื่อเขาผูกแขนเยอะไงครับ
ฮะ
อืม
เผื่อเขาผูกแขนเยอะ
อืมเตรียมไว้รอ
<chuckles> เตรียม
เอา
เก็บไว้แล้ว
ไว้แล้ว
แต่แต่แต่
สิ
<laughs> เออ
แต่ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เร่งรีบค่ะเอาเอาเอา
เอา
เออ
ที่เขาสบายใจ
อย่างนี้เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคู่นี้กันละกันนะทั้งแอนทั้งอาร์ตตอนนี้อยู่วงเดียวกันด้วย
รอก่อน
ค่ะ
อยากจะขายของอะไรกล้องสองเลย
อ๋อก็ขอฝากผลงานนะคะของหมอลำใจเกินร้อยค่ะพี่บอย ศิริชัยแล้วก็แอน อรดีนะคะแล้วก็มีฝากพระเอกใหม่ด้วยนะคะพระเอกน้องใหม่ค่ะพี่น้องนะคะน้องอาร์ท อรรถชัยใจเกินร้อยเออ
<laughs> ฝากน้ำเลยนะครับพี่น้องครับ
อ่ะแอนอาร์ตขอบคุณมากเลย
ค่
ขอบคุณค่
นะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
ผู้ชมด้วย
ขอบคุณ
ะ
นะครับแล้วพรุ่งนี้มาแซ่บกันต่อที่คุยแซ่บโชว์สวัสดีครับ
ครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเบิ่งคุยแซ่บโชว์จบแล้ว
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกันหลายๆด้วยจ้า